สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ที่โกดังสามนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะ Vios 1.5E ปี สองพันสิบสอง ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้สีขาวสวยๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้หากท่านใดสนใจนะ รีบติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมนะ เปลี่ยนล้อแม็กมาให้ สี่วงเลยนะครับ แม็กคล้ายๆลายซามูไรหน่อยนะครับ ตัวนี้แม็กสีเทาปัดหน้าเงานะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้รอบคันนะครับ กันศาสตร์มีให้ครบเลยนะครับ แต่ในส่วนของงานฟิล์มนะ ผมแจ้งเลยว่าฟิล์มมันเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ในส่วนของงานฟิล์มตรงนี้นะครับ ท่านใดเห็นนะอยู่ต่างจังหวัดนะอยากได้นะครับ อยากจัดไฟแนนซ์นะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเอง เราก็มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศคิดเงินตามระยะทางเลยนะครับ ได้ดูคลิปนี้กับผมนะครับ ป๊อปเพชรยนต์นะ เหมือนได้ดูรถด้วยตนเองอยู่ที่บ้านเลยนะครับ อยู่ที่บ้านก็ดูได้นะครับ เหมือนได้ดูรถด้วยตนเองนะครับ ดูกับผมเนี่ย ป๊อปเพชรยนต์นะครับ พาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแจ้งก่อนเลยนะครับ ว่ารถที่นำมารีวิวเนี่ย เป็นรถที่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ ไม่มีกับสีไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีกับไมค์กอใหม่นะครับ ที่สำคัญเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะ รถเนี่ยประวัติมีที่มาที่ไปอย่างแน่นอนนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ ไม่มีตัดต่อตัวถังนะ เครื่องบล็อกเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เจ้าของเดิมตกแต่งมาเพื่อความสวยงามเล็กน้อยนะครับ แต่เครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้ไปจูนไม่ได้ไปแมปอะไรนะครับ เครื่องก็ยังเดิมๆเครื่องเกียร์นะครับ เดิมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ นี่มาดูมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เหลี่ยมสันนะคมๆเลยผมบอกเลยนะครับ นี่ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดเลยนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ ไฟ multi-reflector นะครับ หลอดไส้แบบฮาโลเจนนะ โคมไฟสวยๆเลย ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะ นี่สวยๆนะครับ โลโก้มีให้ครบถ้วน กันชนหน้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ป้ายทะเบียน สี่ ขอไข่ทอฐาน สี่หนึ่งหกสาม กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หากท่านใดหาอยู่นะ ผมยินดีด้วยเลยนะครับ หากท่านใดชอบป้ายทะเบียนเลขนี้นะครับ มาดูกันนะครับ ร่องไฟต่างๆนะแนบชิดนะครับ กันชนกับแก้มนะแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะครับ นี่รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ ร่องไฟเขาก็เสมอกันแบบนี้นะครับ นี่บางๆนะครับสำหรับคันนี้โลโก้ดูไม่ใช่ดูโอนะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็นเครื่องดูโอนะ เครื่อง วี วี ที ไอ นะครับ ไฟเลี้ยวมีให้ที่แก้มนะ เจ้าของเนี่ยตกแต่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาให้นะครับ ตัวครอบไฟเป็นโครเมียมแบบนี้มีปีกนะครับ มือจับก็ได้เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของตกแต่งมาให้เบ้ามือจับก็เป็นโครเมียมนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันก่อนเดี๋ยวจะเลยไปนะครับนี่แม็กสวยๆนะ อันนี้ครอบคาลิเบอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวครอบแต่งของ Brembo นะครับนี่ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะและของจริงนะราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ รัดด้วยยางนะครับ ตัวนี้ สองศูนย์ห้าสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ สองพันยี่สิบ นะ ยางแก้มเตี้ยนะครับ ถือว่าดอกยังหนาอยู่นะ ใช้งานได้อีกปีนึงน่าจะได้นะครับ ตัวนี้ปีสองปีได้อยู่นะครับ ยางบิดโตนด้วยนะครับ มาดูโครงสร้างภายในกันนะครับ เม็ดอาร์ค สปริง โช้ค ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ เดิมๆอยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยของการเกิดสนิมหรือว่าการเจาะแต่อย่างใดนะ โครงสร้างเดิมๆอยู่นะครับ ในส่วนของซุ้มล้อฝั่งซ้ายนะครับ เหลี่ยมสันผิวพรรณนะครับนี่สวยๆ สีสวยเสมอกันทั้งคันนะครับ ชุดแต่งรอบคันเลยสวยๆ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ผ่อนเดือนละ หกพัน นะครับ คันนี้ ห้าพัน ปลาย หกพัน เท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจต้องรีบจับจองเลย ทางเรามีเซลล์มากกว่า สามสิบ ท่าน ไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอนนะครับ สังเกตดูนะครับ ในส่วนของงานฟิล์มนะคุณผู้ชม ฟิล์มมันออกสีม่วงแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย ฟิล์มเนี้ยมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ในส่วนของงานกระจกนะครับ กระจกรอบคันเลย รอบคันของคันนี้กระจกของเขาอ่ะเป็นตาโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ มาดูโครงสร้างภายในกันบ้างดีกว่าครับ แผงประตูไม่มีช้ำนะ ซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะครับ วัสดุส่วนนี้จะเป็นผ้านะครับ ออกสีเบจนะครับ แผงประตูก็สีเทาเข้มๆนิดนึงนะครับ นี่สะอาดสะอาดไม่แตกไม่ร้าวนะ อุปกรณ์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ เสา เอ ไม่มีรอยละอองสีนะครับ เสา เอ สวยๆนะ หัวน็อตไม่ขยับเลย เสา บี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หัวน็อตประตูต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีไข อยู่ในสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ แผ่นเพจนะปีหนึ่งสองเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะ ตรงแน่นอนนะครับ มาดูรอยเม็ดอาร์คกันบ้างดีกว่านะครับ เม็ดอาร์คเสา บี นะ ครบทุกเม็ดทุกจุดอย่างแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ เกิดขึ้นโดย robot โรงงานนะครับ เม็ดอาร์คพวกเนี้ย robot เขาจะเชื่อมเชื่อมนะครับ แล้วเกิดเป็นเม็ดอาร์คเม็ด spot พวกนี้ หากเม็ดพวกนี้หายไปนะครับ สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ ส่วนรถทางเพชรยนต์เรานะ คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ มาดูภายในกันสักนิดนึงนะครับ คุมโทนไปด้วยสีเทาตัดกับสีน้ำตาลนะครับ นี่เบาะเป็นเบาะผ้านะ หัวเกียร์เจ้าของเดิมแต่งมาให้เพิ่มเติมนะครับ นี่ อันนี้หัวเกียร์เปลี่ยนมานะครับ จอ Android ใช้งานได้ปกตินะ จอ เจ็ด นิ้วนะครับ จอนี้ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านหลังนะ สะอาดสะอ้านนะครับ ภายในน่าใช้นะ Vios เครื่องพันห้าเนี่ย ไม่อืดนะครับ เครื่องพันห้า ซีลหัวน็อตต่างๆนะ สวยๆเลยนะครับ เดิมๆของเขาแผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนิแต่อย่างใดนะ ภายในด้านหลังเบาะห้องผู้โดยสารนะสะอาดสะอ้านเช่นเดียวกันนะครับ มาดูโครงสร้างกันสักนิดหนึ่งด้านหลังนะ นี่เม็ดอาร์คของเขานะครับ อยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดเช่นเดียวกันนะครับ รอบคันนะครับ มีแน่นอนหากรถพลิกคว่ำหรือเกิดอุบัติเหตุด้านข้างมานะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้เขาจะหายไป แต่คันนี้อยู่ครบแน่นอนนะครับ รถทางเพชรยนต์เราทุกคันนะครับ คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ มีทุกคันแน่นอนเม็ดอาร์คพวกนี้ ขออนุญาตเก็บสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสา A เสา B นะครับ เสา C นะ มาดูเลยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ไม่มีรอยละอองสีนะครับ ด้านในนะ หากรถทำสีทำอะไรมานะครับ เนี่ยด้านในอาจจะมีละอองสีนะ แต่คันนี้นะสวยเลยนะครับ ด้านหลังระบบเบรกได้เป็นดัมนะครับ คู่หน้าได้เป็นดิสนะครับ โครงสร้างต่างๆ มาดูกัน นี่สะอาดสะอ้านนะภายในนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ไปปลาย หกพัน เท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ โลโก้ต่างๆนะ Toyota Vios ตัว E มีให้ครบถ้วนเลย ไฟทั้งสองฝั่งไม่มีแตกไม่มีร้าว ป้ายทะเบียน สี่ ขอไข่ทอฐาน สี่หนึ่งหกสาม ป้ายได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะมีให้ด้วยกัน สี่ จุดเลย มาพร้อมกับไฟทับทิม สอง ดวงนะครับ อยู่ที่กันชนท้าย อยู่ที่สเกิร์ตนะครับ ตรงท้ายนะ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับ อยู่ด้านใน มาพร้อมกับลำโพงคู่หลังนะครับ กระจกหลังเขาก็มีไล่ฝ้ามาให้ ฟิล์มที่เห็นเป็นสีม่วงนะครับ ฟิล์มเขาเสื่อมสภาพ เดี๋ยวผมสั่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ หากอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็แจ้งผมได้เลย มาดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ นี่ร่องน้ำเม็ดอาร์คต่างๆนะ สวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดแน่นอนนะครับ การันตีโครงสร้างให้อยู่ หัวน็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ฝาเดิมนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าลึกๆแบบนี้เลยนะครับ หากท่านใดนะสะดวกมารับชมด้วยตนเองนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะ ไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ ยินดีให้บริการเลย ติดต่อเซลล์ป๊อปได้เลยนะครับ ด้านหลังนะ ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะ สะอาดสะอ้าน กว้างขวางแบบนี้นะครับ นี่คุณผู้ชม นี่ไม่มีรอยเจาะนะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ มาดูโครงสร้างด้านล่างกัน ว่าจะเดิมไหมนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะครับ ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่มีรอยเจาะนะ รถไม่ได้ติดแก๊สนะครับ นี่เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะครับ ยางอะไหล่ไม่มีนะ เดี๋ยวจัดเตรียมหาให้นะครับ ข้อดีของการไม่มียางอะไหล่นะ เราก็จะได้เช็คด้วยนะครับ ว่าด้านหลังเกิดอุบัติเหตุจมน้ำมาไหมนะครับ ดูจากรูน็อตพวกนี้ได้ ถ้ารถจมน้ำนะ เขาจะขึ้นสนิมแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีนะ นี่ เดิมๆแบบนี้นะครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะอยู่ครบถ้วนเลย มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ สวยๆนะครับ เม็ดอาร์คคมๆ ซีลทางมะพร้าวสีไข่อยู่ครบเลยทั้งสามด้านนะครับ หากซีลตัวเนี้ยเป็นสีเดียวกับสีพื้นเมื่อไหร่นะครับ สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ อาชีพค้าขายค้าขายออนไลน์นะครับ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเกษตรกรก็สามารถออกได้นะครับ ออกง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเลย มาดูในส่วนของ ฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะครับ แผงประตูไม่มีช้ำนะครับนี่ สะอาดสะอ้านนะคันนี้ผมดูแล้วนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ รถเก๋งนะ เครื่องพันห้านะครับ ไม่มีอืดแน่นอน นั่งสี่คนก็ไม่อืดนะสำหรับ Vios นะไม่เหมือน Eco Car นะครับ ถ้าไปสี่คนเมื่อไหร่ก็ จะอืดนิดนึงนะครับ ซอกเนี่ยเสาสวยๆนะครับ โครงสร้างต่างๆเนี่ยเดิมๆเลย การันตีให้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลย เสา A เสา B สวยมาก มาดูโครงสร้างเม็ดอาร์คกันบ้าง เม็ดอาร์คเนี่ยครบทุกเม็ดแน่นอนนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยสวยกริบเช่นเดียวกัน ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมมารีวิวช่วงเย็นแล้วนะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะ ผมขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนของงานแสงสีตัวนี้ แต่ถ้าเห็นตัวจริงเนี่ยสีขาวสวยผ่องเลยนะครับสำหรับคันนี้ มาดูภายในกันบ้างนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัยเป็นยูริเทนนะ สีเทา นะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันดีกว่าสำหรับคันนี้ เจ้าของติดจอมาให้เพิ่มเติมนะ แล้วเปลี่ยนหัวเกียร์มาให้ด้วย หากไม่ชอบนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนของเดิมให้นะครับ หากไม่ชอบหัวเกียร์ตัวนี้ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คอนโซลด้านหน้านะนี่ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไม่มีคราบกาวเลย อุปกรณ์ต่างๆถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับ ตรงกลางนะครับจะมี แถบสีบอลเงินนะครับ ประกบด้านข้างแบบนี้ เจ้าของใส่จอ มาให้นะครับ จอทัชสกรีน ประมาณ เจ็ด นิ้วได้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะครับ แอร์เป็นระบบ manual นะ ปรับได้สี่ระดับ ใช้งานได้ปกตินะ ผมจะไม่เปิดนะครับ เพราะว่าผมซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะ เวลาเปิดแล้ว กล้องผมขึ้นฝ้าเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นที่อะไร เป็นที่มือถือผมนี่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่องเสียบต่างๆนะครับ มีให้ ครบถ้วน เก๊กลางที่เก็บของ อุปกรณ์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลย อันนี้เป็นใบสคบนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ปี หนึ่งสอง ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ไม่มีกับไมล์ก็ไม่นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับ ผมขายราคานี้เลย ไม่มีบวกเพิ่มแน่นอน มาดูในส่วนของหลังคากันบ้างนะครับ สะอาดสะอ้านนี่ อาจจะมีรอยเจิมบ้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองขัดอีกรอบหนึ่งนะ ทำให้ดีที่สุดแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของเบาะนะ เบาะผ้านะครับ เบาะไม่ขาดนะ ไม่มียับ ไม่มีย่น เบาะเต็มใบใช้งานได้ นะครับ เบาะผ้านะเขาจะดีอยู่อย่างนะครับ เขาจะไม่เก็บความร้อนนะ ไม่อมความร้อนนะครับ หากเวลาเราจอดรถตากแดดนะ แล้วเข้ามาในรถนะ ต้องการความเย็นที่รวดเร็วนะครับ ตัวนี้ก็จะเย็นเร็วกว่าเบาะหนังนะครับ นี่ เบาะเดิมของเขานะครับ หนึ่งจุดห้า อี จะเป็นเบาะผ้าลวดลายแบบนี้นะครับ เบาะหลังนี่ก็เต็มใบเช่นเดียวกัน ไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่นเลย ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของภายนอกและภายในของรถคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า รองรับได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ สำหรับตัวนี้พาไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะครับ ฝาสูบฝาวาล์วเนี่ยเดิมๆนะไม่เคยเปิดมาก่อนแน่นอนนะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีของหัวน็อตต่างๆนะ ก็ยังคงมาร์กตรงเดิมๆอยู่นะครับ เครื่องหนึ่ง เอ็น แซด ฝาดำนะตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่แบตเตอรี่ใช้งานได้แบตปี หกหก เลยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้นะ แอบอยู่ด้านหลังนะครับสำหรับคันนี้ มาดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ คานหน้าด้านซ้ายนะ สีสวยเสมอกันเลยนะครับ หัวน็อตแก้มนะครับ คานหน้าเบ้าโช้คซุ้มล้อต่างๆนะ นี่เดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สะอาดสะอ้านมากนะครับ นี่หัวน็อตฝากระโปรงนะ ไม่มีแกะไม่มีไขเลย ฉนวนกันความร้อนนะ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะครับ นี่สติกเกอร์เหรียญบาทนะ อยู่ครบนะครับ ฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะครับ บางๆแบบนี้นะครับ นี่ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะ ซีลนะครับ เล็บจิกเข้านะ นิ่มๆเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่อ่ะมาดูกันอีกสักนิดนึงฝั่งนี้นะ หัวน็อตนะครับ นี่สวยๆ หากท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เลย ผ่อนนานสูงสุดนะ ได้ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ งวดละประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ